โอ้ย แม่พูดเอาดีกว่าอย่างนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
อุ้ยลืมไปไม่ต้องพูดเลยมานี่เลยมานี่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 เลยพ่อนะนี่นี่น้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงนี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
อุ้ยโอ้ย
พ่อนี่แย่มากๆเลยแทนที่จะช่วยกันทำงานนะกลับนี้ไปดูทีวีไปดูบอลอย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหม ไม่
แม่
ตัวดี
แม่อย่าดุพ่อเลยนะคะ พ่อแค่ไปดูบอลเอง
ใช่ เช้าก็ช่วยขายของเที่ยงก็ช่วยส่งปิ่นโต กับข้าวก็ช่วยทำ ขอไปดูบอลแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแค่นี้ไม่ได้ ใช่สิ พ่อมันแก่ไร้ประโยชน์ทำอะไรมันก็ผิด
โอ้โหพ่อ ใจใจเย็นก่อนก็ได้ครับ
เย็นอยู่แล้วก็เพราะรักครอบครัวไงถึงเย็นไอ้เชียบครับไม่ต้องดูแล้วบอลกลับเข้าบ้านอาบน้ำไหว้พระนอน
รู้เรื่อง พ่อ
ทำไมจะด่าอะไรอีกด่ามาเลย
อุ้ย
ด่ามาเลยยอมอยู่แล้วด่ามา
โอ้พ่อจ๋าจะร้องไห้แล้วนะเนี่ยพ่อคือคืออย่างนี้แม่แม่แม่พ่อไปดูก็ได้ นั่นจะพ่อไปดูให้สบายเลยแต่ว่าพ่อสัญญานะว่าพอดูบอลเสร็จปุ๊บพ่อต้องรีบกลับนะห้ามไปอยู่กินเหล้าต่อกับไอวี
อืมไม่ดูแล้ว
อืม
ถ้ามันทำให้แม่ไม่สบายใจไม่ดูก็ได้
อืมพ่อคะ
พ่อ
ไปดูเถอะค่ะ นี่แม่อนุญาตแล้วนะ
โอ้ใช่ใช่อนุญาตแล้วอ่ะ นะ นะ
โอ้ย ฝีมือไม่เคยตก
นี่อย่าบอกนะว่าพ่อแกล้งโกรธแม่เหรอ
พี่หวีเนี่ยเขาเรียกว่าวิชา โทสะพิฆาตนาลี ลุงเคยเล่าให้ฟังนะถ้าผู้หญิงโกรธเนี่ยให้โกรธกลับให้ใหญ่กว่า จากเสือที่เคยดุๆนะจะงอเป็นลูกแมวแล้ว
แม่อนุญาตพ่อแล้วนะ
จ้าแม่อนุญาตก็แม่ขอโทษไงแต่กี้แม่โมโหไปนิดนึงแม่ก็เลยว่าพ่อแรงไปหน่อยแม่ขอโทษนะคนดีคนดีอ่ะหอมเลย ไปได้
งั้นงั้นพ่อกลับเข้าบ้านเลยวีนะ
จ้า
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
ชาติก่อนทำบุญร่วมกันหรือว่าตัวฉันมีกรรมนะเนี่ย อุตส่าห์ไปซักตั้งไกลแล้ว